สวัสดีครับถ้าใครอยากจะเขียนประกาศนะครับโพสต์ลงไปในโซเชียลไม่ว่าจะเป็นขายให้เช่านะครับบ้านคอนโดนะครับเป็นภาษาไทยนะครับแต่ว่าถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษภาษาอื่นๆเนี่ยจะยากนะครับ ChatGPT เนี่ยช่วยเขียนโพสต์ได้นะครับช่วยแปลภาษาได้ใช้เวลาไม่ถึง5นาทีนะครับเดี๋ยวมาลองกันดูนะครับ ครับก่อนอื่นก็เปิด ChatGPT นะครับ chat.openai.com นะครับ จากนั้นก็กดที่ New Chat ตรงนี้นะครับ จะขึ้นมาตรงนี้นะครับผมก็จะบอกว่าช่วยเขียนโพสต์นะครับ ขายบ้านนะครับถ้าเราต้องมีพิมพ์หลายบรรทัดเนี่ยเราสามารถกด Shift นะครับแล้วก็ Enter ได้นะครับ เป็นขายคอนโดแล้วกันนะครับขายคอนโดนะครับ Shift แล้วก็ Enter นะครับบางนา Resident นะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า มีไทยภาษาอังกฤษปนกันได้เลยนะครับบางนานะครับ ถนนสัมภาวุธนะครับ กรุงเทพนะครับ อุ้ยโทษทีนะครับผมเขียนแค่นี้นะครับมันก็ช่วยแนะนำให้ได้ว่าแนวคิดในการที่จะปล่อยเช่าเนี่ยต้องเขียนยังไงบ้างนะครับ มันเขียนตัวอย่างให้เลยนะครับบ้านสวยนะครับ <laughs> ขายคอนโดไม่ใช่บ้านนะ โอเคเดี๋ยวเราจะตรงนี้ไปใช้นะครับวิวหรูหราด้วยนะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับผมเขียนนิดเดียวเนี่ยมันเขียนโพสต์ให้เต็มไปหมดเลยนะครับ ติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมนะครับระบุนะครับ รับประกันความพึงพอใจเงื่อนไขการชำระเงินยืดหยุ่นนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวส่ง ข้อมูลให้เพิ่มเติมนะครับตรงนี้ผมก็เขียนคร่าวๆไว้นะครับ ในโน้ตแพดของผมนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ ช่วยเขียนโพสต์ขายคอนโดนะครับคอนโดบางนาเรสซิเดนต์ย่านบางนาถนนสรรพวุธกรุงเทพนะครับ ขนาด 62 ตารางวานะครับชั้น 9 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำเฟอร์ครบอยู่ได้ทันทีส่วนกลางดีมากสระว่ายน้ำใหญ่ฟิตเนสซาวน่าดีมากราคา 3 ล้านนะครับสนใจติดต่อที่ผมนะครับ1นะครับ คุณเด็กครับ เบอร์นี้นะครับแล้วก็ไลน์นะครับก็ copy ตรงนี้ไป ปึ๊บแปะนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ขายคอนโดนะครับ ขนาดชั้นห้องนอนนะครับสิ่งสะดวก นะครับส่วนกลางที่น่าทึ่งนะครับราคานะครับ3 ล้านบาทนะครับสิทธิพิเศษทำสัญญาซื้อขายรับ ส่วนลดพิเศษ มีเงินรับรองผ่อนได้นะครับ มีเขียนเพิ่มเติมอย่าพลาดเป็นเจ้าของคอนโดในบรรยากาศทองของบางนาทุกสิ่งที่คุณต้องการคือที่นี่นะครับโอ้สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้เขียน ช่วยเขียนโพสต์ให้เช่าคอนโดบ้างนะครับเขียนเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมก็ใส่ข้อมูลเดิมนะครับเปลี่ยนเป็นให้เช่าเปลี่ยนเป็นราคา 30,000 บาทนะครับ สัญญา1 ปีนะครับ สัญญา1ปีนะครับ เงินประกัน 60,000 บาทนะครับ จ่าย ค่าเช่าล่วงหน้า1เดือนนะครับ นี่ผมก็ copy เลยนะครับตรงนี้ เขียนโพสให้เช่าคอนโดนะครับ ที่เดิมเลยนะครับปึ๊บ ให้เช่าคอนโดสามวุฒินะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับสระว่ายน้ำฟิตเนสทำเลทองนะครับ เสาหน้านะครับค่าเช่านะครับ นี่มีรายละเอียดให้ด้วยนะครับติดต่อใครยังไงนะครับเงื่อนไขพิเศษเอาไปแปะใน Facebook ได้เลยนะครับสะดวกมากเลยนะครับทีนี้ผมต้องการเป็นภาษา อังกฤษนะครับ Please write in ช่วยเขียนนะครับช่วยเขียน เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค สะดวกมากเลยนะครับ ChatGPT เขียนภาษาอังกฤษนี่เก่งอยู่แล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับ ช่วย เขียนเป็นภาษา จีนนะครับแล้วเรามีลูกค้าคนจีนนะครับนี่มาแล้วภาษาจีนนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ ผมอ่านไม่ออกนะครับช่วยเขียนเป็นภาษา ญี่ปุ่น และ ใส่ข้อมูล เพื่อให้คนญี่ปุ่นสนใจนะครับผมไม่รู้เขาจะเขียนอะไรนะครับผมก็ ใส่คอมเมนต์ไปว่าอยากให้คนญี่ปุ่นสนใจนะครับ นี่นะครับภาษาญี่ปุ่นก็เขียนได้นะจริงๆได้ทุกภาษาเลยนะครับสมมุติว่าคอนโดเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่มีคนรัสเซียมาเช่านะครับผมได้เขียนในภาษารัสเซียเลยนะครับ ช่วยเขียนภาษานะครับ รัสเซียนะครับ นี่ ภาษารัสเซียก็เขียนได้นะครับไม่ยากเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าผมมีข้อมูลเพิ่มเติมเช่นบางนาเรสซิเดนต์นะครับผมมีข้อมูลที่ก๊อปมาจากในอินเทอร์เน็ตเต็มไปหมดเลยนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับสถานที่โน่นนั่นนี่นะครับ ผมก็จะก๊อปมาแล้วให้เขียนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากของเดิมนะครับช่วยเขียนโพสให้เช่าคอนโดนะครับแล้วก็ใส่ข้อมูลแบบคนกัน นี่นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับก็ทำกันเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ ภาษาไทยนะครับ มีรายละเอียดให้นะครับ สมมติว่าเราอยากจะโพสต์ยาวๆนะครับ รายละเอียดให้เช่านะครับค่าเช่าสัญญาเงินประกันนะครับสนใจติดต่อ เงื่อนไขพิเศษนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้มันก็ไม่ได้รวมข้อมูล เพิ่มเติมที่ผมใส่ไปให้นะ โปรดใส่ ข้อมูล เพิ่มเติม เรื่อง location นะครับ ลืมใส่ location ให้เรานะครับ คือทำเลที่ตั้งดีใจจัง อาจจะแปลผิดบ้างนะครับภาษาไทย ที่ตั้งนะครับ บริเวณใกล้เคียงเห็นไหมครับใส่ข้อมูลที่ผมใส่ไปเมื่อกี้ให้เรียบร้อยนะครับ มีก็เรียกว่าอะไรมีไอคอน มีไอคอนสวยๆให้ด้วยนะครับ Copy ก็ไปวางบน Facebook ได้เลยนะครับ การเดินทางนะครับ นี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการบางคนเนี่ยเขียนภาษาอังกฤษมันจะยากมากเลยนะครับก็ ช่วยเขียนเป็นภาษาอังกฤษแป๊บเดียวนะครับ ช่วยเขียน เป็นภาษาอังกฤษนะครับนี่ Continue นะครับบางทีมันยาวไปเขียนไม่หมดนะครับ มันบอกว่า ChatGPT can make mistake consider checking important information นะครับมีเตือนด้วยนะครับ คือบอกว่ามันอาจจะผิดพลาดได้นะครับ ช่วยเช็คข้อมูลที่สำคัญด้วยนะ นี่ location nearby นะครับภาษาอังกฤษเร็วมากเลยนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าต้องการจะทำประกาศให้กับฝรั่งมาเช่าเราเนี่ยก็แป๊บเดียวเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมมี เรียกว่าอะไรมีผมเขียนเป็น Excel ไว้นะครับมีหลายรายการนะครับสมมติว่าผมมี3คอนโดนะครับ มีราคามี deposit location size นะครับ contact option นะครับ ทีนี้ผมลองเขียนภาษาอังกฤษว่า please write post นะครับ for in English นะครับ for T condo นะครับ แล้วผมก็เอาเมื่อกี้นะครับที่ก๊อปมานะครับแปะลงไปนะครับปึ๊บ เอาทีเดียว3ที่เลยนะครับผมทำบน Excel แล้วก็ให้มันเขียนที่3ที่เลยนะครับ IDO O2 นะครับสวยงามเลยนะครับสุขุมวิท72นะครับ เรียบร้อยนะครับ สมมุติว่าผมได้ผู้เช่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าช่วยเขียนสัญญาเช่ากับฝรั่งให้หน่อย Please write นะครับ rental contract นะครับ contract for IDO O2 นะครับ ให้เขาเขียน contract ให้เลยนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยแป๊บเดียวเขียน contract ได้แล้วนะครับ ให้ต่างชาตินะครับ บางคนต้องไปหามานะครับ อันนี้ก็ให้ ChatGPT ช่วยเขียนได้เลยนะครับ deposit use of property นะครับ ability termination การเลิกสัญญานะครับ เรื่องของกฎหมายนะครับ แล้วก็มีเซ็น landlord ก็คือเจ้าของคอนโดนะครับ Please add more detail reference from contract in Thailand นะครับ บอกว่าให้เขียน detail เพิ่มเติมนะครับ โดยอ้างอิงจากสัญญาที่ทำในประเทศไทยนะครับ ดูดีว่าอาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะครับ บางทีมันมีกฎเงื่อนไขมากกว่านี้นะครับ utility นะครับ use of property นะครับ maintenance repair นะครับ amenity นะครับ การยกเลิกสัญญานะครับ การ inspection นะครับ เรื่องของกฎหมายในไทยนะครับ แล้วก็มีเซ็นให้ด้วยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ โอเค ช่วยใส่ค่าปรับนะครับ ค่าปรับ ถ้ายกเลิกก่อนสัญญานะครับ เข้าก่อนสัญญา เป็นจำนวนเงินนะครับ 60,000 บาทนะครับ ให้เขาใส่ค่าปรับให้ด้วยนะครับ นี่ absolutely สบายมากนะครับ Ability amenity นะครับ อันนี้การยกเลิกนี่คือค่าปรับ จริงๆข้างบนน่าจะมีนะ แต่ไม่ได้ใส่ตัวเลขไว้ ขอดูนิดนึงนะครับ การ termination นะครับ อ๋อ นี่ไงมันใส่ไว้ว่าแจ้งเท่าไหร่แต่ไม่ได้บอกค่าปรับนะครับ ทีนี้ผมก็เลยบอกให้ใส่ค่าปรับด้วยนะครับ นี่ โอเค น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ก็มาสอนการเขียนโค้ดนะครับ ChatGPT ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวในการเขียนโค้ดนะครับ ยังไงหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ยังไงฝากกดไลค์ติดตามนะครับ ผมจะพยายามโพสต์ข้อความรู้ดีๆเกี่ยวกับ ChatGPT ให้ทุกวันนะครับ ทั้งหมด 99 คลิปให้ได้เลยนะครับยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ